สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ผมก็ผมเฟิร์นนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมารีวิวคีย์บอร์ดตัวใหม่ของผมนั่นก็คือเจ้า Skyloong GK หกสิบเอ็ด นะครับผมพร้อมกับ Keycap Mario นะครับ อันนี้เป็น Keycap ที่ผมซื้อมานะครับ ก็รวมกับบอร์ดด้วย บอร์ดก็ซื้อแยกเหมือนกันนะครับ โอเค ต้องย้อนความไปก่อนว่าในคลิปหลังๆเนี่ยผมค่อนข้างที่จะทำเกี่ยวกับรีวิว gaming gear แล้วก็ mod คีย์บอร์ดค่อนข้างที่จะหลายคลิปพอสมควรนะครับ แล้วก็ เอ่อขอไปครับพอดี อ่ามีน้ำมูกนิดหน่อยนะก็โอเค แต่ก็จะพยายามทำคลิปให้ดีที่สุดนะ ก็คือ คีย์บอร์ดล่าสุดที่ผมทำคลิปลงนั่นก็คือ ซี ไอ วาย Gas หกสิบเจ็ด นะครับอันนั้นที่น่าจะเป็นคีย์บอร์ด custom เอ่อคลิปสุดท้ายมั้งที่จะลงนะครับ แล้วก็ ในคลิปรีวิวหูฟังเนี่ยทุกหลายๆคนน่าจะเห็นคีย์บอร์ดบนโต๊ะของผมนะว่ามันมันเป็นคีย์บอร์ดตัวใหม่นะครับ แต่ผมแค่ไม่ได้ทำทำคลิป ลงช่องเท่านั้นเอง ตอนนั้นเนื่องจากบวกกับ ช่วงเวลาเรียนที่ค่อนข้างที่จะหนักหนาสาหัส แล้วก็ไม่มีเวลาที่จะ ทำคลิปเลยนะครับ ก็ อันนี้เดี๋ยวเอามาให้ดูก่อนนะครับ อยู่ล่างนี้ นะครับผม เจ้าตัวนี้ชื่อว่า จี เอ็ม เค หกสิบเจ็ด นะครับผมเป็นคีย์บอร์ด หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็หลังๆนี้ผมแทบจะใช้คีย์บอร์ด หกสิบห้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างจะบ่อยพอสมควรเนาะ ครับ อันนี้ก็ใส่ keycap อันใหม่ไปนะครับพอดีแฟนช่วยเลือกให้นะก็ ใช้ตามที่แฟนเลือกนี่แหละนะครับ ก็ถ้ามีเวลาเดี๋ยวอาจจะมาทำคลิปรีวิวให้นะครับผมแต่วันนี้ ให้คิวเจ้าตัวนี้ก่อนละกันนะพอดีชอบตัวนี้มากนะครับ ชอบทั้ง หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ keycap นะครับ คือ ตั้งแต่ใช้คีย์บอร์ดมาเนี่ยผมไม่เคยมีความคิดที่อยากจะใช้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเพราะด้วยความที่ผมเป็นคนติด arrow key ติด arrow key แล้วก็ ติดพวก page up page down delete เพราะว่าผมเป็นคนที่เล่น พับ จี เนาะแต่หลังๆก็ไม่ค่อยได้เล่นแล้วก็เลยรู้สึกว่า เออปุ่ม page up page down ไม่ค่อยได้ใช้แล้วก็เลยแบบเออลองลองเปลี่ยนมาใช้ หกสิบ ดูก็เลยก็ลองมาใช้ตัวนี้ดูก็ถือว่าโอเคนะตอบโจทย์พอสมควรเพราะว่าผมได้พื้นที่ในการสะบัดเมาส์เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับก็แบบ ค่อนข้างที่จะเยอะเลยแหละอันนี้ผมกล้องอาจจะแพลนไม่หมดนะเพราะว่าผมซูมแค่เฉพาะตัวคีย์บอร์ดนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาอธิบายสรรพคุณกันดีกว่าว่า เจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับผมก็ เริ่มจากตัว สวิตช์ก่อนเลยเดี๋ยวขออนุญาตแกะไปนึงผม
A few moments later.
สวิตช์ที่ผมเลือกมาในนี้เป็นเอ่อ Glacier Silver Switch นะครับผมก็เป็นสวิตช์ตัวใหม่ของทาง Skyloong เลยนะครับก็ ตอนนี้คีย์บอร์ด Skyloong อ่า วี สอง นะครับ มีขายแล้วที่ร้าน Gaming Planet นะครับ ผมก็มีตั้งแต่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับ ก็ใครที่ชอบ Layout ไหนก็สามารถไปเลือกหาซื้อได้นะครับ แต่ในที่นี้ผมเลือกทางด้านของ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าผมชอบคีย์บอร์ดไซส์เล็ก แล้วก็ผมเน้นพกพานะครับ ก็เลยตอบโจทย์เจ้าตัวนี้นะฮะ ส่วน Keycap ก็เป็น Keycap Mario นะครับ ส่วนชื่อร้านน่าจะชื่อ Keymax มั้ง เดี๋ยวผมแปะลิงก์สั่งซื้อทั้งหมดไว้ให้นะครับ ผมในใต้ description เลยนะครับ โอเค อันนี้จะเป็นในส่วนคร่าวๆเนาะสำหรับเจ้าตัวคีย์บอร์ดนะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตใส่กลับคืนก่อน อ่ะ เดี๋ยวให้ลองดูคร่าวๆนะครับ ก็ เอ๊ะ ตัวนี้เปิดบลูทูธได้ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดบลูทูธ วิธีการเปิดบลูทูธของเจ้าตัวนี้นะครับ เพียงแค่กดปุ่มฟังก์ชัน แล้วก็กดแท็บค้างไว้สามวินะครับ ไฟก็จะติด อ่ะ มาแล้ว นี่ ไฟมาแล้วนะครับ อ่ะ โอเค วิธีการใช้งานบลูทูธก็เพียงแค่กดปุ่มฟังก์ชัน Space Bar นะครับ ก็จะมีไฟ indicator ตรงตัว Z กระพริบขึ้นมา บลูทูธจะมีทั้งหมดสาม สาม บลู สาม บลูทูธนะครับ ก็จะมี เอ่อ Z X C จะสามารถเชื่อมต่อได้สาม device พร้อมกันนะครับผม โอเค แล้วก็วิธีการเชื่อมต่อแค่กดฟังก์ชัน แล้วก็กด Z ค้างให้มันเป็นไฟกระพริบ พิเศษพิเศษ อ่ะ เห็นไหม มันจะกระพริบแล้ว เป็นแบบเขียวแดงเขียวแดงนะครับ รอที่จะเชื่อม เป็นการ อ่า already ที่จะเชื่อมต่อนะครับผม แต่ทีนี้ผมจะไม่ได้ใช้เนาะ ก็ปิดไปนะครับ โอเค โหมดไฟมีอะไรบ้าง ก็โหมดไฟมีทั้งหมด เก้า โหมดครับ กดปุ่มฟังก์ชัน แล้วก็จะมี เอ่อ เดี๋ยวขออนุญาตปิดไฟแป๊บนะครับ อ่ะ โอเค ปิดไฟแล้วนะครับ ก็โหมดไฟก็จะมีทั้งหมด เก้า โหมดนะครับ ก็เพียงแค่กดฟังก์ชัน แล้วก็ปุ่มปีกาเปิดปีกาปิดนะครับ ถ้าเป็นปีกาปีกาปิดก็จะมีทั้งหมดหนึ่งโหมดที่หนึ่งถึงโหมดที่ห้านะ นี่เป็นโหมดที่หนึ่งนะครับ เป็น Rainbow Wave นะครับ อ่ะ สอง สาม สี่ ห้า อันนี้เป็น breathing นะครับ หายใจเนาะ แล้วก็กลับมาที่อันนี้เหมือนเดิม เป็น เอ่อ Rainbow Wave นะครับ Color Wave อ่ะ ต่อไปเป็นปีกาเปิดนะครับ ปีกาเปิดก็จะมีตั้งแต่ หกถึงเก้า เนาะ ก็ อ่ะ อันนี้โหมดที่หนึ่ง เป็นแบบจุดๆเนาะ โหมดที่สอง เป็นแบบวิ่งแถวนะครับ โหมดที่สาม วิ่งแบบนี้นะครับ โหมดที่สี่ อันนี้จะเป็นแบบว่าเหมือนแบบ คีย์บอร์ดมันรองรับมันมันรับเสียงของเราเนาะคือแบบถ้าเราพูดอะไรไปมันก็จะมีไฟขึ้นนะครับ อย่างเช่นผมกดปุ่ม space bar เนี่ยมันก็จะมันมีเสียงเข้าปุ๊บมันก็จะเข้าไปนะครับ ผมพูดอะไรไปมันก็จะติดติดหมดเลย อันนี้ผมพูดอยู่นะอ่ะผมลองเงียบ ไม่มีเลยใช่ไหมเออต้องต้องพูดอันนี้ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่เจ๋งมากนะผมชอบ แต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกเพราะว่าเราเล่นเกมเนาะเราต้องการโฟกัสกับเกมนะเราไม่ค่อยได้ใช้ไฟหรอกแต่ว่ามีไฟก็เท่ดีนะครับ อ่ะถึงที่แล้วนะสามใช่ไหมอ่ะ สี่อันนี้ก็เป็นเหมือนกันครับ แต่ว่า วันนี้มันจะไล่แบบมัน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 จะไล่มันมันจะค่อยๆไล่ขึ้นมาใช่ไหมแต่นี่คือมันจะเป็นแบบแถวยาวไปเลยเออถือว่าถือถือว่าดีนะถือถือว่าเก๋ดี อ่ะ สุดท้ายแล้วมั้งอ่ะอันนี้ก็จะอยู่ตรงกลางนะครับผม เราก็กลับมานี่ใหม่ โอเคก็จะมีประมาณนี้สำหรับไฟนะครับแล้วก็ สมมติว่า อยากปิดไฟทำยังไงกดปุ่มฟังก์ชันแล้วก็ backslash นะครับก็จะเป็นการปิดไฟนะครับ อ่าเปิดปิดไฟ อยากเพิ่มความสว่างมากกว่าน้อยกว่าตรงนี้ ถ้ามากกว่าก็เพิ่มให้สุดกดค้างได้เลยนะครับ ถ้าอยากลดไฟก็แค่กดน้อยกว่าเช่นแค่น้อยกว่า เออน้อยกว่ากดลงปึ๊บเห็นไหมไฟก็จะดับ เพิ่มแสงไฟหน่อยปึ๊บ อยากได้ความเร็วความเร็วไฟก็กดไป เร่ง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 เข้าไป อยากได้ช้าๆให้อยากได้เร็วๆนี่เร็วๆอยากได้ช้าๆ แบบนี้นะครับขออภัยเมื่อกี้พูดผิดนะ โอเค ผมประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเค สำหรับเออแล้วก็มันมีจะมีปุ่มตัว P เนาะก็คือฟังก์ชัน P ก็คือการพอดพอดไฟนั่นเองนะครับอ่ะสมมติว่าผมกดฟังก์ชัน P ปุ๊บ อ่ะ ไฟก็จะหยุดนิ่งไม่มีการเคลื่อนไหวแล้ว นะครับถ้าอยากให้มันเล่นไฟต่อก็กดฟังก์ชัน P ปุ๊บไฟก็จะวิ่งต่อถือว่าเป็นฟังก์ชันที่เจ๋งดีนะสำหรับใครชอบไฟนิ่งนะ แต่ถ้าไฟนิ่งก็จะมีอยู่สีสีเดียวคือสีขาวนะครับก็นี่ นี่สีขาว ส่วนใครอยากได้สีอื่นก็สามารถไปปรับแต่งเพิ่มในซอฟต์แวร์ของ Skyloong นะครับผม ก็โอเค อันนี้เป็นตัวคร่าวๆของ ตัว Skyloong นะครับเดี๋ยวลองลองมาฟัง Sound Test กันดีกว่า โอเคครับผมก็จบกันไปแล้วสำหรับการ test เสียงของตัวคีย์บอร์ดนะครับ ก็แล้วก็มีไฟนะ เออผมลืมบอกไปว่าคีย์บอร์ดตัวนี้เขาให้อะไรมาบ้างสำหรับตัวคีย์บอร์ดนะก็จะมีโฟม อ่าโฟมใต้แผ่น พี ซี บี แล้วก็มีซิลิโคน dampener ระหว่าง plate กับ พี ซี บี ให้นะครับผม ส่วนสวิตช์ก็เหมือนจะ pre-lube มาให้นิดนึงนะ แต่ stab นี้ต้องไปแก้นะครับ แต่ stab อาจจะต้องไปแก้หน่อยนะ เพราะว่า stab ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ซึ่งตอนที่ผมแก้แล้วก็ได้ประมาณนี้ ก็ถือว่าโอเคพอใจสำหรับผมนะครับ stab มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ตัวนะ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นแบบ คีย์บอร์ดไซส์ปกตินะก็คือเหมือนแบบถอดมาจาก full size นั่นแหละ ก็คือตัวตัว right shift ตรงเนี้ย ตรง shift ตัวขวา มันจะเป็น shift ปกตินะ จะเป็น shift ยาวก็ ก็ต้อง lube นะครับผม ตอนนั้นก็ใช้เวลา lube ไม่นานหรอก แต่ว่าสำหรับตัว Space Bar เนี่ยอาจจะต้องแกะบอร์ดทั้งบอร์ดนะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะดึงออกมาได้นะครับ เพราะว่ามันจะติดตัวซิลิโคนเนาะ โอเคสำหรับ guideline ของคนที่อยากจะได้คีย์บอร์ด Skyloong Gk หกสิบเอ็ด ก็มีประมาณนี้นะครับผม ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ